วัน คืน ล่วง ลับ ดับ สลาย หายสูญ เราทำอะไรกันอยู่บ้าง ทุกท่านที่ได้ยินเสียงตามสายนี้ คนที่ คุ้นเคยกับหลวงตาเรียกกันว่าคนเก่าๆเราจะเห็นได้ว่าเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ตั้งแต่พายุเก สึนามิ แล้วก็น้ำก้อ แล้วก็จังหวัดลพบุรีต่างๆเมื่อก่อนนี้พอเกิดเหตุเพศภัยเราจะต้องรีบตั้ง ระดมของไปช่วย ในจุดต่างๆและพอมาจังหวัดเชียงราย ในปัจจุบันนี้ที่ประสบเหตุเพศภัยมากๆหลายคนก็บอก ไม่จัดหรือ เราก็เลยบอกว่าคงไม่ได้จัดหรอกเราให้กำลังใจ อยู่แนวหลังก็แล้วกันใครจะช่วยตรงไหนก็ อนุโมทนา ขอให้ถึงกับผู้ที่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นก็แล้วกัน เพราะทุกคนนั้นกำลังเผชิญชะตากรรม ต่างๆกัน เพราะกรรมเท่านั้นที่จำแนกสัตว์ให้เหลวและประณีต วันนี้ท่านทั้งหลาย ได้เปิด <coughs> รายการ เขาเขียนวิพากษ์วิจารณ์ นะท่านทั้งหลายอย่าคิดไปเรื่องใต้สะดือกันนะ เขาเขียนไว้ว่าคอควายจุด วอแหวนจุด ยอยักษ์จุด แล้วก็มีคำอธิบายเกี่ยวกับตำหนิซึ่งกันและกัน เราก็มานั่งคิดว่า เขาพูดอย่างนี้คนก็ส่วนมากจะคิดไปในทางต่ำ แต่ถ้าเรา มาแสลงศัพท์เหล่านี้ นะ ในครั้งหนึ่งหลายสิบปีมาแล้ว ปรากฏว่าในกรุงเทพเราเนี่ย <coughs> มีตำรวจ ท่านหนึ่ง นะเขาเอง เรียกจับรถเก๋งคันหนึ่ง พอเรียกจะจับตรวจขอดู คุณสุภาพสตรีเนี่ยที่นั่งมาในรถคันนั้น เขาก็เปิดกระจกออกมาแล้วก็ <coughs> ตำหนิตำรวจท่านนั้นว่ายมยมยม ตำรวจท่านนั้นก็คงจะโกรธโกธามากก็เลยบอกควยควยควย เท่านั้นแหละ สตรีผู้นี้ก็ไปสน.เลย ไปแจ้งความ พอไปแจ้งความเสร็จเรียบร้อย สตรีผู้นี้ก็เรียกสามีซึ่งเป็นนายตำรวจใหญ่มา <coughs> พอมาเสร็จเรียบร้อย นายตำรวจใหญ่ก็ ถามว่าทำไมคุณมาให้ของลับ กับภรรยาผม ตำรวจผู้นั้นก็เลยบอกว่าผมไม่ได้ให้ของลับนะครับ ภรรยาของท่านน่ะ ตำหนิผมมากมาย ด่าผมยอมยอม ผมก็เลยให้คอวยใครคอวย คุณนายคนนี้ก็เลยบอกว่ายอมอนี่มันแย่มากแย่มาก ตำรวจท่านนี้ก็บอกว่า คอวยใครว่าแย่ใครว่าแย่ใครว่าแย่ ผู้ที่เป็นสามีของคุณนายนี่ก็ไม่รู้จะตัดสินอย่างไรก็เจ้ากันไป ฉะนั้นเนี่ย เราเห็นว่าเขาตำหนิกันอย่างนี้ถ้าเกิดเราเห็นตรงนี้เราก็มาคิดว่าคอวย เราแยกออกไปว่า คอควายคอสริดอคิดได้ไหมคิด คิดดีทำดีพูดดีดีแน่นอน วอแหวนก็ วิเคราะห์ อะไรก็แล้วแต่สมัยนี้ต้องมีการวิเคราะห์ระยะทาง วิเคราะห์น้ำวิเคราะห์อุจจาระวิเคราะห์ปัสสาวะวิเคราะห์เลือดต่างๆในวอแหวน แล้วก็ยอยักษ์ แยกแยะ แยกแยะอะไรถ้าธรรมะก็อะไรเป็นมรรคอะไรเป็นผลอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัย แยกแยะ ทีนี้ในปัจจุบันนี้แยกแยะเราจะเห็นถังขยะมี3ใบ แยกออกไปอันนี้ขยะติดเชื้ออันนี้ขยะเปียกอันนี้ขยะที่จะไปรีไซเคิลได้เห็นไหมแยกแยะถ้าเราคิดแบบนี้ล่ะ คิดวิเคราะห์แยกแยะ พวกเราก็สบายใจ อย่างไรก็ตามก็ขอให้ทุกคนเนี่ยจง คิดวิเคราะห์ให้เหมาะความก็แล้วกัน แล้วก็แยกแยะว่าอันไหนถูกอันไหนผิด สำหรับการไปช่วย น้ำท่วม ที่เคยเป็นสาย อาสาสมัครของมูลนิธิเนี่ย เราเคยประกาศไปแล้วว่าเราคงจะไม่ไปที่ไหนแล้ว เพราะปัจจุบันนี้อายุก็70ขึ้นแล้ว กำลังมันก็ล้าถอยลงแล้วความคิดมันก็เริ่มช้าลงมาก และครั้งล่าสุดเนี่ยอย่าไปเอ่ยเขาก็แล้วกัน เอาของไปช่วยเขา2 คันรถ แล้วก็มีเงิน พอไปเสร็จเขาเอาของเนี่ยเอาไปเข้าไว้ในกุดัง ในกุดังเนี่ยโอ้โหของมากมายเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะส่วนเงินเข้าไปให้อีกที่หนึ่ง เขารับเงินแต่ของนั้นน่ะระหว่างที่เราจะไปเราก็มีลูกศิษย์อยู่ตรงนั้น พอเรากลับมาได้เสร็จเรียบร้อยประมาณสัก 3-4 อาทิตย์น้ำก็เริ่มลด เราก็ถามลูกศิษย์เราว่าของนั้นเป็นไงเขาบอกเสียหายหมด ในกุดังนั้นน่ะมัน นั่นหมดเลย เรา ตั้งแต่นั้นบอกต่อแต่นี้ไปก็คงจะไม่ไปแล้วล่ะเหนื่อย และตอนที่อะไรจังหวัดลพบุรีท่าวุ้น นะ ไปก็ไปทะเลาะกับตำรวจ นะเราก็เอาของ อาหารประกอบร้อนๆเลยบนรถ เราจะเข้าไปท่าวุ้นตำรวจก็ไม่ให้เข้า เรารถใหญ่ พอไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เขาก็ตำหนิเราว่าเราเป็นพระเนี่ยไม่รู้บ้างเหรอว่าเจ้านายจะเสด็จตรงนี้ เราก็บอกเจ้านายเสด็จกี่โมงเขาบอก 4 โมงเย็น พอ 4 โมงเย็นเสร็จแล้วก็ เราตอนนี้เพิ่งจะบ่ายโมง เราจะต้องเข้าไปเอาของที่ไปช่วยวัดต่างๆที่เราตกลงกันไว้และชาวบ้าน ตำรวจก็ไม่ให้เข้าเราบอกเข้าไปเป็นไงก็เป็นกัน เขาก็ว่าเราเนี่ยไม่รู้จักพิธีรีตองเราบอกเจ้านายทุกองค์เนี่ยเราเข้าเฝ้ามาทั้งหมดแล้ว แต่เขาไม่ เจ้าหน้าที่เขาไม่งี่เง่าแบบคุณหรอกเราก็ขับรถกันไปเอาของไปช่วยก็เสร็จเรียบร้อยเอาอาหารไปกอบเลี้ยงก็เสร็จ กลับ รถเรากลับมาถึงอยุธยา ขบวนเสด็จเพิ่งจะออก สวนกันเราไป เนี่ย การทำงานเราต้องยืดหยุ่นกันบ้าง นะ เนี่ยก็ขอฝากไว้ตั้งแต่นั้นก็เลยท้อไม่อยากไปไหนแล้ว แล้วก็มาดูคนรอบข้างเราก็ ลำบากลำบนแล้วก็เป็นทับหลังก็แล้วกัน นะ คนที่ รอบบ้านรอบวัดเราก็ยังลำบากเยอะแยะมากมาย ต้องขอขอบใจเวลาเราจะร่วมด้วยช่วยกันมอบอาหารแห้งข้าวสารมาม่าไข่ไก่ คราวที่แล้วก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากคุณคิม คุณยิน แล้วก็ เจนไนท์คุณครูประวิทย์ ก็มาร่วมกัน คนละเล็กคนละน้อยไม่ได้มากมายอะไรเลย แต่เป็นกำลังใจให้กับพวกเขา ยังชีวิต ต่อสู้สืบต่อไป วันนี้ขอให้พวกเราจงอย่าได้ พบเหตุเพศภัยดังกล่าวมานี้เลยขอให้พบแต่สิ่งดีๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอุดมสมบูรณ์นะอ๋อและอีกที่หนึ่งก็อยากจะถามว่าการทอดพระป่าเนี่ยเรายังไม่ประกาศยังไม่อะไรเป็นทางการนะเพราะว่าพี่น้องชาวเชียงรายหนองคายสถานที่ต่างๆกำลังเดือดร้อนถ้าไปประกาศเรื่องทอดพระป่ามันก็จะเป็นการสวนทางกันนะการทอดพระป่าเนี่ยมีแน่นอนวันที่13เดือนตุลาคมเดือนหน้านะส่วนเราจะเอาลายนามเข้ามาประกาศตรงนี้ดีไหมจำนวนเงินดีไหมหลายคนก็บอกน่าประกาศหลายคนบอกไม่น่าประกาศให้อ่านแต่ชื่อก็เพียงพอ ก็เดี๋ยววิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน วันนี้ขอให้กำลังใจกับทุกคนที่ไปช่วย พี่น้องทางเชียงราย นะแล้วก็ขอให้ญาติโยมทุกคนที่ได้ยินเสียงนี้จงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจังไรหายไปทันทีสัพพะทันังสัพพะราพังภวันตุโวรักขันตุสุรขันตุอายุวันโนสุขังพลังต่อไปนี้ไปจะได้สวดให้กำลังใจกับพี่น้องที่เดินทางไปช่วย ที่เชียงราย นะแล้วก็ให้ ขวัญกำลังใจกับพี่น้องที่ประสบเหตุเพศภัย แล้วก็ให้กำลังใจกับบุคคลที่ร่วมด้วยช่วยกันทุกภาคส่วนที่นำ หยาดเหงื่อแรงกายของทุกคนไปช่วยทางเชียงรายด้วยการสวดชยันโตสามจบขอท่านทั้งหลายพึงสดับรับฟังโดยทั่วกัน ชยันโตโพธิยามูเลสักยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคังปัตโตปโมทติสุนัตขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมหุโตจสุยิตังพรหมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตเถปทาขิเน ชยันโตโพธิยามูเลสักยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชีมังคะเลปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคังปัตโตปมุตติสุนัตขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุมหูโตจสุยิทังพัมมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทาขินาปทาขินานิกตวา ดลพันตัตเถปทากิเนชยันโตโพธิยามูเลสักยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุเชมังคะเลปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอะคังปัตโตปมรติสุนัตขตังสุมังคลังสุปภาตังสุทิตังสุขโนสุมหุโตจสุยิตังพัมมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตัตเถปทาขิเนขอทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะมีลาภยศสุขสรรเสริญโดยทั่วกันอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยศวัตโกพลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา สิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิลโภชโยนิจัง มั่งมีไพบูลย์สุขภาพแข็งแรงข้าวเหลือเกินอิ่มจงบังเกิดกับทุกคนทุกท่านที่ได้ยินเสียงนี้โดยทั่วกันขอเจริญพรและสวัสดีมีชัย